จีจ้ะ หมา เออ หมาตัวใหญ่ พี่ มา มาเลย มาเลย เอาลงได้ไหม เอาลงได้ไหม เอาไปเลย เอาไปเลย ตัวใหญ่เลย เนี่ย เห็นไหม เอาไหม No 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 <laughs> ไม่ต้องหัวดีวะ เอามาล่อเขา ล่อจระเข้เขา <laughs> โอ้ย เดี๋ยวยายสูดไปก่อน น้องเพชรถอยหน่อย น้องเพชรถอยหน่อย ถอยหน่อย เพชรถอยหน่อย เพชรถอยหน่อย นี่ เอ้ย ใหญ่มาก จ๋า ไหน ไหนอะลูก นู่น จมไปแล้ว ฮับ ขี่ม้า โอ้ ม้ากระโดด โอ้ ม้าตกม้าแล้ว เฮ้ย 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 เอา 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 ฮึด อ้าว ดูพี่พลอย พี่พลอยขึ้น เอาพี่พลอยขึ้นมา เออ พี่พลอยตกมา เอาน้องเพชรขึ้นจระเข้ ปึ๊บปั๊บ เอ้า ปึ๊บปั๊บ โอ้ จระเข้ตกน้ำแล้ว จระเข้ตกน้ำแล้ว
ตกแล้วน้ำ
แล้ว เอา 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 พี่พลอย พี่พลอยตกแล้ว ฮะ ไหนลูก ตกแล้ว อ้อ หงายท้องเปิงเดิง โอ้ ระวัง ระวัง หัวนะ หัว หัวนะ หัวนะ โอ้ ขี่ม้าล้มแล้ว หมาเท่ อึ๊บ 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 โอ้ เอาพี่ปอ น้องเพชรมา น้องเพชรมา โอ้ย เก่งมาก
ไม่กัด
จ๋า
กัดแล้ว
จ้า
นั่นกัด
แล้วเหรอคะ ไหน ไหนพี่ โอ้ย เอ้ย เอา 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 มา เอา มาสองตัวเลย เหนื่อยยังคะ พี่พลอยเหนื่อยยังคะ พี่จะเป่าอย่างนี้เหรอลูก อย่างนี้เหรอคะ อ้าว อ๋อเหรอ โอ้ เก่งมาก อัพ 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 มาตัวนี้ ตัวนี้ มาตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ เดี๋ยว หางจะขาด หางม้าจะขาด เดี๋ยวยายเอาตัวนี้ลงให้ ตัวนี้ลงให้นะ นะลูก อึบ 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 เออ มันจะได้ไม่เจ็บเนาะ ลงตรงนี้นะคะ เอา สลับกันเล่นลูก สลับกันเล่น ขี่ม้าเร็ว ขี่ม้าเร็ว พี่พลอย อึ๊บ เออ กระโดดแล้วตอนนี้ ตอนนี้กระโดดแล้ว เด็กๆ อ่ะ ออกกำลังกายเลย อ่ะ โอ้โห ไหวเหรอ ว้า พี่พลอยยกไหว อึ๊บ โอ้โห เก่งมาก เออ น้ำโพ เล่นดีๆ นะลูก ระวัง ระวังนะ ตกนะ ขี่ม้าตกนะ โอ้ย โอ้โห พี่พลอยจะกระโดดเหรอ พี่พลอยจับดีๆ นะ พี่พลอยจับดีๆ นะ พี่พลอย ปึ้ม